สวัสดีค่ะ ช่อง Yana Tason นะคะ วันนี้เราจะมาผัดวุ้นเส้น ใส่ไข่นะ แต่จริงๆแล้ว คือผัดไปแล้วใส่วุ้นเส้นไปแล้ว ใส่กระหล่ำไปแล้ว ทีนี้ก็รอลงด้วยมะเขือเทศ ผักอะไรนะผักขึ้นขึ้นช่ายบ่พี่
ไม่ใช่
ขึ้นช่ายนี่ อันนี้ก็คือผัดผัดเจเด้อพี่น้องเด้อผัดเจนะคะ ผัดเจ แต่ไม่ได้ใส่มันม่วงไปนะ ใส่แต่กระหล่ำเด้ออันนี้คือถ่ายให้พี่น้องเบิ่งซื่อๆตอนนี้เราก็คือรอ อันนี้ก็คือทำแบบบ้านๆเราเลยอ่าคลุกเคล้าบ้านๆเลย ง่ายมาก เกสูตรสไตล์ของอ่าพี่แกงนะฮะ อันนี้ค้นหาเล่าพี่น้องที่จริงมันมาใหม่ดอกแต่ว่าก็จะค้นให้พี่น้องมึงซื้อว่า เนี่ยผัดวุ้นเส้นใส่ไข่นะจ๊ะ <laughs> โอ้หอมพี่น้องเอ้ยไม่อยากพาก หอมมาก เส้นแบบไม่ต้องตัดนะจ๊ะ
เอาให้ม่วนต้วนเลย
เอาแบบ ยาวยืดเลยพัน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 เลยคุมคุมใส่ปากยำยำยำเลยพี่น้องแซ่บพี่เอาจ้า นี่เราก็มาหั่น
ของ ของอะไรก็ยังบ่แล้ว
หั่นเลย อันนี้ก็คือยังไม่ได้เตรียมของอะไรไว้เลยนะคะร่วมได้ตัดตอนถ่ายเลยกลัวกลัวไม่กลัวไม่ทันไง มาถึงก็ถ่ายเลย แม่ครัวพอยังไม่เตรียมของยังเลยถ่ายอย่างเดียวแบบนี้แหละครัวบ้านๆเราโซดา อืม หอมใส่ไปอ่าใส่ไปนี่ อันนี้สูตรของพี่แกงครับผม สูตร สูตรสูตรสูตรฮ่องกง
สูตรไทยสูตรมัน
สูตรใครสูตรมัน สูตรใครสูตรมันเด้อพี่น้องเด้อ อันนี้ก็เตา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 คนคนคน สุกแล้วพี่เอาไปกินได้เบอร์
เดี๋ยวใส่เคียงนะ
โอ้ยหอมเด้พี่น้องเอ้ยข่อยเดี๋ยวน้ำลายไหล
ใส่เคียง
ใส่เคี่ยงก่อนเคี่ยงอยู่ในเคี่ยงใส่เคี่ยงกันเด้อพี่น้อง
เคียง
ใส่ไปแล้วซีอิ๊วดำ รสดีไม่มีอะไรมากอันนี้อะไรพี่
น้ำมันหอยจ้ะ
น้ำมันหอยนะทุกอย่างเป็นเกมหมดเด้อพี่น้องเด้อเครื่องปรุงเกมังสวิรัติเด้อครับเด้อ เป็นมังเป็นมังบ่แม่นเกโดยแท้ฮะ มังสวิรัติ
น้ำตาล
ใส่น้ำตาล
อืม
อันนี้มันแสบใส่ไปโรดพี่ ว่ามีน้ำตาลทรายขาวใส่ลงไป โอ้ยหอม ผู้ไทยก็หิวแล้วล่ะปวดเห็นปะอันนี้ซีอิ๊วขาวใส่ลงไปเออ รสจัดจ้านสุดยอด มาพี่ นี่ก็ ที่นี่คนคนคน คนคนคน เตาเตาให้เข้ากันเด้อพี่น้อง อืมเป็นสีสันออกมา ผัดวุ้นเส้นเนาะ ผัดวุ้นเส้นใส่ไข่ สูตรพี่แกง สูตรใครสูตรมันเด้อพี่น้องเด้อ สูตรนี้น่ะแซ่บอย่าเหยียบเท้าอย่าเหยียบเท้า
อันนี้ อันนี้สูตรสูตรไม่ซ้ำเพราะจำไม่ได้
<laughs> แซ่บ ใช่นี่สูตรไม่ซ้ำเพราะจำเพราะจำไม่ได้
แมนสองตะอาม
ใช่ ลองมึงไปยังไม่จำไม่ได้ถ่ายคลิปป่านนี่ โอเคครับพี่น้อง ขอบคุณหลาย ๆ เด้อ อย่าลืมกดแชร์กดไลค์ subscribe
ยัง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 ไม่ยังไม่แล้ว
ยังไม่แล้วตีโอ้พี่น้องยังไม่แล้วยังไม่แล้ว
เอา
แล้วก็ใส่ผักลงไป หัวหอมต้นหอมลงไปเออใส่ลงไปนะฮะ โอ้แซ่บเสียงตาสอนภาคเด้อพี่น้องเด้อยายหน้าแล้วบ่ว่างแต่งตัวลูกค้าอยู่จ้า โอ้เฮ็ดไปเฮ็ดมา ปรุงเนาะเผ็ดเผ็ดเปรี้ยวๆหวานๆเนาะ
อือฮึ
จวดจาดฟาดบึ้มเลยพี่น้องเอ้ย
แล้วมันก็เป็นตะกินอยู่แล้ว
แต่แซ่บโอ้แซ่บอยู่นะแซ่บอยู่นะ มังเอ่อผัดเอ่อว่าผัดวุ้นเส้นมังสวิรัติพี่น้อง โอเคจ้า อย่าลืมกดแชร์กดไลค์ subscribe ให้ช่อง Yana Tason นะพี่น้องเด้อ ขอบคุณมากค่ะ บ๊ายบาย love love จ้ะ บ๊ายบาย